สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามางานบุญกะเหรี่ยงแห่งหนึ่งนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
ก็ เล่โอดีเล่โอดีนะว่า
ก็ ญาติโยมทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆ ใครจะร่วมบุญก็ติดแผ่นทองนะครับ แล้วก็
โอเคเนาะแกတော့ဝဲခုဖာတုတ်လနော်ချွေခုတာဝေလေဝါနေခတဲ့ပပခေါ်တော့ခုတော့နော်ထောက်ခုတော့မဲချွေခုတာပဲဝါဒါဝဲနေတာတော့ညာပမာပပကောတော့ဝါ နော်အခုနေတာခတဲ့နေတော့ဘုရားမှာဘုရားလောလည်းပူဇာနေဝရဖေဖောင်းမလေးလည်းပူဇာကမမဲနေလောဝရလည်းတေရတေဖူမကေနော်ဒါဖိုင်ဒါမာမေဝနေဘုံဆေဒီဘုရားပြကြလဲမာမေဝီတဲ့ကေချင်တော်လောလောနော်ကေချင်တော်လော
ไปเช ได้ความได้มาไปบ้านได้บ้านเลยไม่ได้มาเลยเนี่ยไม่ได้เลย
ไปเลย
แก ลองถ่ายรูปเนี่ยไปด้วย ไปดิ
ปินนักเกลวะอ๋อ
ฮะ เฮ้บรอที่ที่เฮ้
มาเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวใช่ไหม ใช่เข้าไปหรอเข้าไปหรอมาเนี่ย กันนะ รอปืนอ่ะ เอ๊ะ บาย <laughs>
ตาลาปอจะมาคุยนั่นนี่ฮะเก็บเปลี่ยนอะไรเนี่ยเราละไอ้ก็เลยเต็มเลยว่ะ
<laughs>
ตอนนี้มันร้อนเนาะเราจะเต็นท์นะครับนะ
เนาะเอาไว้ได้ ดอกพุเวซี่ก็ดีกว่าเดีครับลุงครับ อะไรก็โลกโลระคุปโลเนาะวันนี้เลบูชาเนเวดาปากไว้ทองเปลวเนาะ
สาวสาว
แผ่นทอง แผ่นทองเนี่ยปลากระแล้วก็ป่าเนาะไม่มีวันนี้ ไอ้ก็เลยป่าเลยมาจับกันที่นี่เลยนะ พ่อต่อเราเทเนาะเรื่องอะไร พ่อเลื่อยเลื่อยเผาโอ้หนุ่ยคุยอะ
ตวังเอวังตวาปาลัง เนียเตปะทเวโปกะเรงอภิเสงเกตาปะพุทธานังอากาปะโต สติสุนากาตังสุมังครังสุปาปาตาเตปะทาคิเนจยันโต นางอากาปะโตปัมสุกันโนสมโหโตจตุเยตังราม
ดูแล้วบอกว่า
จา ริสุปทา วาจากามังปทากินังปทากินังมโนกามังปนิวังเอวังสวังอิจโยโหหิจยาตุจยมังกะเรอป
ทาบูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่นี่ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ